สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวธาตุไฟนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักของธาตุไฟ ไฟได้แก่ราศีเมษ ราศีสิงห์ ราศีธนูในปักหลังของสิงหาคมนะคะ หมอดูเป็นแบบโหราศาสตร์ไทย แน่นอนละค่ะ ไพ่นี้เป็นพลังงานรวมล้วนๆนะคะ ดูได้ทั้งหญิงและชาย มิได้เจาะจงของคนใดเป็นพิเศษ แน่นอนละ มันอาจจะไม่ตรงกับทุกท่านหรือไม่ตรงเลยนะคะ ดูเป็น guideline จะดีที่สุดนะคะอ่าไพ่นี้เป็น vice versa ได้นะคะ คืออ่านสลับกันได้เนาะ ไพ่หนึ่งเหรียญออกมานะคะ Wheel of Fortune The World ไพ่พระนะคะ ชาวธาตุไฟมีโชคนะคะ เช่นคำว่าโชคนะคะ อาจจะเป็นโชคฟลุกๆนะคะ ลอตเตอรี่ หรือมีคนหยิบยื่นโอกาสให้นะคะ ไพ่พวกนี้ขึ้นมาเนาะที่หมอเห็นเนาะคะ ไพ่พวกนี้ขึ้นมาหนึ่งเหรียญคุณอาจจะคุยกับธาตุดินกันพฤษภมังกรนะคะ ใบแรก Temperance ชาวธนูลัคนาธนูนะคะหกไม้เท้า ห้าถ้วยนะคะ เป็นพลังงานของคนที่ลืมคนเก่าไม่ได้ ลืมไม่ลงปรงไม่ได้ คิดถึงแต่เรื่องเก่าๆ ซ้ำๆซากๆนะคะ วนๆเวียนๆ มีใจปฏิพัทธ์นึกถึงแต่คนเก่าๆ ลืมอดีตไม่ได้นั่นเองนะคะ ไม่มองสิ่งที่มันตั้งอยู่นะคะ Strength ชาวสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ Wheel of Fortune คือไพ่กงล้อแห่งโชคชะตาแห่งกรรมจักรนะคะ ความอะไรก็ตามอะค่ะ สิ่งร้ายๆมันก็จะหมุนไปตามวัฏจักรนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่มันโยกกับสิ่งดีๆ คือเราจะได้หมุนเวียนเปลี่ยนถ้าใครคือใช่ก็จะได้หมุนย้อนกลับมานะคะ สี่ไม้เท้าคือไพ่พลังงานของความดี ความสดชื่น หรือความสมหวัง บางคนถ้ามีความรักคบกันมานานแล้วมีโอกาสได้มั่นหมายแต่งงานนะคะธาตุไฟค่ะไพ่พระนะคะ หรือชาว Hierophant พฤษภลัคนาพฤษภ Knight ถือถ้วยนะคะธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก The World คือต่างชาติแดนไกลต่างอายุต่างศาสนาได้นะคะ หมอจะบอกนิดนึงว่าไม่มีใครที่จะเสียใจไปตลอดโศกนะคะ ไม่มีใครที่จะผิดหวังไปตลอดไปแล้วนะคะ มันต้องมีสิ่งดีๆจักรวาลนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นี้นะคะ ท่านจะให้เราถ้าใครโสดอยู่นะคะ หมอพูดก่อนคนโสดหรือความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะหนึ่งเหรียญคุณมีโอกาสได้เริ่มต้นใหม่นะคะจักรวาลนี้บอกว่านะคะเขาจะให้คุณนะคะ ได้สิ่งที่คู่ควร อะไรที่จบกับเรามานะคะ The World คือดาวเสาร์ท่านจะ retire นะคะ ทุกอย่างให้ผ่านพ้นชีวิตเราไปอะไรที่เราเหน็ดเหนื่อยในด้านการเงินการงาน ไม่ว่าอะไรก็ตามความรักนะคะ จักรวาลนี้มาบอกว่าขอให้เรามีพลังใจคิดในแง่บวก ดึงสิ่งดีๆเข้าหาเรา ไม่มีใครเสียใจได้ตลอดไปอย่างที่หมอบอกแล้วค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะบอกว่าเราจะได้เจอคนที่มีศีลเสมอเรานะคะ แรงดึงดูดนะคะของสิ่งดีๆจะเข้าหาเรานะคะไพ่พวกนี้ขึ้นมา แล้วถ้าใครเป็นคู่เราหรือถ้าใครคบกับใครมานานนะคะจะชัดเจนสักทีคุณจะมีโอกาสได้มั่นหมายมีงานมงคลสมรสแต่งงานนะคะคุณอาจจะไปง้อใครหรือใครมาง้อเราถ้าเป็นโสดหมอเห็นว่าคุณจะเจอเพื่อนเก่าสมัยเรียนประถมมัธยมคนที่คุณคุ้นเคยนะคะหรือคนที่เคยห่างไปนะคะมีโอกาสได้ย้อนกลับเข้ามาชีวิตคุณแล้วมั่นคงขึ้นไพ่ของคุณออกมาดีนะคะหมอก็จะอ่านไปตามดีนะคะแต่หมายถึงว่าถ้าใคร นะคะที่คุณยังมีพันธนาการมีบุญเกื้อหนุนกันเขาโสดคุณโสดหรือความสัมพันธ์ที่ผู้คุณอาจจะห่างกันไปหรือมีวิบากกรรมเรื่องมีคนแทรกคนซ้อนแต่ผู้คุณยังเป็นคู่กันอยู่รอคอยกันอยู่พลังงานนี้จะดึงดูดได้วนกลับมาย้อนกลับมาให้มาปรับความเข้าใจและคบกันได้นานมีโอกาสนะคะถึงฝั่งฝันแต่ถ้าคุณไม่โสดเขาไม่โสดหรือคุณโสดเขาโสด แต่ว่าพวกคุณไม่ได้มีบุญกรรมสัมพันธ์กันนะคะงั้นก็ปล่อยไปนะคะ หมอพูดอย่างนี้นะคะแล้วคุณจะได้เริ่มต้นใหม่นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะนำพาคนที่คู่บุญคู่กัลยาณมิตรให้คู่กับคุณนะคะ อ่าทีนี้หมอจะพูดนะคะ หน้าไพ่นี้มันสามารถโดดไปได้ถึง สี่ห้า เดือนไม่จำเป็นต้องเป็นสิงหาปักหลังนะคะ The Temperance บางคนมีความรักที่อยู่ห่างไกลกันกลับไปกลับมาหลายรอบหลายครั้งหลายครานะคะ บางคนห่างกันไปเพราะอยู่ต่างชาติแดนไกลต่างอายุได้ด้วยต่างศาสนาก็ได้นะคะ ความรักที่ผ่านมามีคนแบ่งใจไปให้คนอื่นนะคะหรือความรักคุณหกเหรียญเห็นไหมคะทำให้คุณเสียเงินเสียทองเสียใจเสียความรู้สึกคุณอาจจะเป็นผู้ให้และได้รับ ไม่เท่าเทียมกันคนให้ก็อยู่ให้อยู่ฝ่ายเดียว take action ฝ่ายเดียวนะคะคนที่รับก็รับฝ่ายเดียวความรักถ้าอยากให้มันดีก็คือการเกื้อกูลซึ่งกันและกันให้ซึ่งกันและกันนะคะ หมอว่าชาวธาตุไฟไม่อยากได้อีกแล้วคนที่คุณทุ่มเทให้แต่ไม่ได้รับความรักกลับมาคุณอยากมองอนาคตไปข้างหน้าอยากมีความรักที่มั่นคงนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะจักรวาลนี้มาบอกว่าเราจะได้ตามนั้นนะคะขอให้คุณนะคะวางใจได้ The World เป็นใบสุดท้ายของเมเจอร์นะคะคือจุดจบบางอย่างเพื่อให้เราได้เริ่มต้นใหม่แต่นะคะ The Temperance เป็นการปรับเปลี่ยนเพื่อให้เราเริ่มต้นใหม่ถ้าใครที่ใช่จะย้อนกลับมาแล้วมั่นคงกับคุณถ้าใครคบกันนานถึงจะหลุ่มหลุนดอนดอนมีโอกาสที่จะได้พูดถึงเรื่องอนาคตมั่นหมายหรือแต่งงานในอนาคตข้างหน้านะคะไพ่พวกนี้ขึ้นมานะนะคะ ขอดูอดีตที่ผ่านมาให้ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูหน่อยนะคะเป็นยังไงบ้าง ที่ผ่านมานะคะธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเป็นยังไงบ้าง นะคะที่ผ่านมาคุณอาจจะคุยกับชาวราศีเมษลัคนาเมษคนต่างชาติคนแดนไกลต่างอายุต่างศาสนาคนที่ทำงานเก่งแต่ว่าง้อใครไม่เป็นนะคะมีอีโก้สูง ควีนถือดาบธาตุลมตุลกุมเมถุน ที่จริงมันเป็นพลังงานหน้าไพ่เฉยๆนะคะ คุณคุยกับใครก็ได้นะคะ ควีนถือดาบธาตุลมนะคะ ความสัมพันธ์คุณอยากจะจริงจัง คุณอยากจะได้ความชัดเจน หรือเรามีปากเสียงหรืออีโก้กันด้วยคำพูดคำจาก็ได้นะคะ แต่ถ้าบางครั้งไพ่ตรงนี้บางสำรับเป็นราชินีนะคะ น้ำแข็งผู้เย็นชาเฉยชาต่อกันก็ได้นะคะ The Devil นะคะ ชาวมังกรลัคนามังกรที่ผ่านมาความรักนี้ที่ผ่านมาคุณอาจจะมี passion มีแรงดึงดูดเข้าหาใครคนหนึ่งมาก หรือความรักนี้คุณอาจจะเจอคนที่มีเจ้าของ หรือคุณมีเจ้าของแล้วแล้ว หรือต่างคนต่างมีทำให้ความรักมันรู้สึกดีมากๆ มันมันเป็นวิบากกรรมนะคะ หรือเราไปตกอยู่ที่เราเจอคนที่เจ้าชู้ เขามีตัวเลือกเยอะทางเลือกเยอะ คบหาเราเพราะเรื่องผลประโยชน์นะคะ Judgment คุณอยากหลุดพ้นจากวิบากกรรมห่วงเวรห่วงกรรมนี้นะคะ คุณอยากได้รับความชัดเจน อยากประกาศให้โลกรู้ก็ได้อะไรประมาณนั้นนะคะ แต่ว่ามันไปไปกับกับจัตติกชาวตุลลัคนาตุล คุณอยากได้ความเท่าเทียมนะคะ คุณอยากได้ความ balance บางคนขอพรนะคะไพ่นี้ไปติดสินบนอะไรไว้คะ ขอพรเช่น หมอเคยพูดหลายครั้งแล้วนะคะว่าการอธิษฐานขอพรนะขอได้ ถ้าสิ่งที่คุณขอนะคะ ไม่ได้ผิดต่อ คนอื่น เช่น คุณไปขอขอโทษนะคะ ไปขอลูกผัวชาวบ้าน ถามว่าเป็นไปได้ไหม เป็นไปไม่ได้ค่ะ พระพุทธเจ้าท่านให้เรามีศีลครองใจ ถ้าเป็นปุถุชนหรือเราธรรมดานะคะฆราวาสอย่างเงี้ย คือศีลห้า โดยเฉพาะศีลข้อสาม ศีลข้อกาเมนะคะ ถ้าคุณโสดเขาโสดอีกแบบหนึ่งด้วยนะคะ คุณมีพันธนาการที่ยังรักกันแน่นอนละค่ะ มีโอกาสได้ย้อนกลับมาเป็นคู่กันได้ แต่ถ้าคุณโสดเขาโสดนะคะ อย่านะคะ อย่างงนะ หมอไม่ได้งงนะคะ แต่ว่าเขาไม่ได้มีใจปฏิพัทธ์รักคุณหรือเราไม่ได้สร้างเวร คือไม่ได้สร้างบุญสร้างกรรมมาด้วยกันมากมาย มันจบแล้วมันอาจจะจบไปนะคะ แต่ถ้าขอได้เขายังรักคุณ คุณรักเขาเขาโสดนะคะ หรืออนาคตคุณขอให้ได้เจอคู่แท้ในอนาคตคุณจะเจอนะคะ ไหว้พระที่เป็นดอกไม้ที่เป็นคู่นะคะ เช่นดอกไม้อย่างเงี้ยนะคะ เห็นไหม หมอ หมอให้เน้นดอกรัก ดอกดาวเรือง ดอกมะลินะคะ ดอกดาวเรืองหมายถึงว่าสื่อถึงความรุ่งเรือง ดอกรักมะลิสื่อถึงความขาวบริสุทธิ์นะคะ อืม มันถึงความรุ่งเรืองซึ่งกันและกันนะคะ ถวายดอกไม้คู่แจกันคู่นะคะ นะคะ ที่ผ่านมาคุณอยากได้ความเท่าเทียม คุณอยากได้ความชัดเจน หรือมีบางคนที่เขาต้องเลือกต้องชั่งต้องตัดสินใจนะคะ เจ็ดเหรียญ ความรักนี้ที่คุณคบกับใครมานาน คุณอาจจะรอที่คุณกวาดต้อนเหรียญนะคะ คุณอาจจะรอว่า เขาจะชัดเจนกับคุณเมื่อไหร่นะคะ หรือความรักนี้คุณดูสถานการณ์ว่าคุณจะอยู่ต่อหรือพอแค่นี้ เพราะที่ผ่านมาคุณบ่มเพาะมานานนะคะ เก็บเหรียญคือเก็บความรู้สึกรักนะคะ ดูแลเอาใจใส่มาดีแล้วต่อ พอถึงวันหนึ่งมันกลับไม่เป็นอย่างที่คุณคิดนะคะ หนึ่งดาบธาตุลมตุลกุมเมถุนแน่นอนล่ะคุณอยากได้ความจริงความชัดเจนนะคะ เก้าดาบนะคะที่ผ่านมาคุณนอนอาบไปด้วยเลือดนะคะคิดมากคิดเยอะนะคะในความรักความสัมพันธ์เพราะว่า The Moon คุณอาจจะคุยกับชาวมีนลัคนามีนมันสับสนมันคลุมเครือเหลือเกินมันมองไม่เห็นอนาคตคุณตกในสถานการณ์ที่เป็นคล้ายๆว่ารักสามเศร้าก็ได้นะคะที่ นะคะ ควีนเธอเหรียญธาตุดินกันมึกสมมังกรคุณรักนะคะคุณรักแต่หมอเห็นว่าที่ผ่านมาคุณเริ่มจะนิ่งคุณกลับมารักตัวเองใส่ใจตัวเองมากนะคะดูไพ่ใต้สำรับคุณอาจจะคุยกับสิงห์ลัคนาสิงห์ความรักมันก็ไปไปกลับกลับเสมอแหละแต่คุณเป็นคนที่ฉลาดนะคะเห็นไหมเลขแปดอยู่บนหัวเป็น infinity ไม่รู้จบนะคะคุณรักใครคุณก็รักด้วยความจริงใจด้วยซื่อสัตย์นะคะ คุณน่ะใส่ใจดูแลความรักของคุณดีมากเลยนะคะ มันถึงเวลาแล้วนะคะธาตุไฟค่ะถ้าอะไรที่ไม่ใช่ในชีวิตเรามันจะโดน retire ออกไป เพราะหน้าไพ่ในปัจจุบันเขาบ่งบอกว่าคุณจะได้รับความรักนะคะจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากจักรวาลนี้ท่านจะมอบความรักดีๆให้กับเราคนที่คู่ควรศีลเสมอเรานะคะแต่ถ้าใครคือใช่คนที่ห่างเหินไปคนที่จบไปมีโอกาสได้ย้อนกลับมานะคะแล้วมั่นคงแต่ส่วนคนที่ยังคนที่ยังเป็นคู่กันอยู่นะคะธาตุไฟคุณมีโอกาสพูดถึงการมั่นหมายแต่งงานดูนะคะหนึ่งเหรียญนะคะคือการมั่นหมายคือการแต่งงานนะคะสิบสี่ไม้เท้าด้วยนะคะไพ่พวกนี้นะคะ อืมใน Temperance คือการกลับไปกลับมาคือการ balance ความรู้สึกเข้าหากันเนาะนะคะ ไพ่พวกนี้ขึ้นมางั้นหมอดูนิดนึงว่า คนที่คุณคบคนที่คุณคุยหรือแฟนคุณก็ได้นะคะ ใครก็ตามนะคะที่ธาตุไฟคบคุยคิดนะคะ เขาคิดยังไงกับธาตุไฟบ้างนะคะ เขาคิดยังไงกับธาตุไฟ เขาคิดยังไงรู้สึกยังไงกับธาตุไฟนะคะคิงถือถ้วยนะคะธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกหมอว่าเขาก็ยังรักคุณนะคะ The Empress นะคะเขาคิดว่าคุณคือเป็นผู้ให้ นะคะให้ใจให้เงินให้คุณค่าให้เวลาให้อะไรเขาหลายๆอย่างเขารู้ซึ้งถึงคุณค่าของคุณแล้วนะคะธาตุไฟ ไนท์ถือถ้วยนะคะธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกเห็นไหมคะเขาอยากขอโอกาสมาง้อคุณนะคะไพ่พวกนี้ขึ้นมาเด็กถือเหรียญธาตุดินกันพฤษภมังกรแน่นอนละค่ะ เพราะความรักนี้เขายังอยากได้คุณอยู่เพราะคุณเป็นผู้ให้นะคะให้อะไรหลายๆอย่างอย่างที่หมอบอกนะคะหนึ่งถ้วยนะคะมีคนไปเริ่มต้นใหม่หรือยังบางคน ฮอตมากนะคะคุณอาจจะเจอคนใหม่แล้วคนเก่าก็กลับมาวนเวียนทีนี้คนที่คุณเคยรอคอยก็ย้อนกลับมาส่วนคนใหม่ก็พร้อมที่จะพัฒนากับคุณอันนี้แล้วแต่บุญกุศลของคุณนะคะ คุณลองอธิษฐานสวดมนต์ดูถ้าใครคือคนที่ใช่อยู่แล้วจะเกื้อกูลซึ่งกันและกันเป็นคู่กันอยู่กันมั่นคงยืนยาวขอให้คนคนนั้นนะคะมั่นคงต่อคุณถ้าใครไม่ใช่ขอให้เฟดตัวออกไปนะคะ อืมหนึ่งดาบนะคะจะมีคนเขาคิดว่าเขาอยากได้ความจริงความชัดเจนจากคุณนะคะหรือเขาอยากให้ความชัดเจนจากคุณสิบถ้วยนะคะ สิบถ้วยคือความเติมเต็มนะคะ บางคนอยู่กันเป็นครอบครัวอยู่กันมานานแล้วนะคะ หรือบางคนไปพบเจอคนที่มีเจ้าของเขาอยากให้ความชัดเจนกับคุณนะ แต่เขาให้ไม่ได้ตอนนี้เขาอาจจะมีเจ้าของครอบครัวนะคะ อย่างงนะคะ เพราะว่าหมออ่านไพ่เพราะว่าต้องอ่านให้กว้างเข้าไว้นะคะ เพราะว่ามีหลาย นะคะ ชาวธาตุไฟมีหลายแบบนะคะ นะคะ ควีนถือเหรียญธาตุดินกันพฤษภมังกรเขาคิดว่าคุณเป็นคนที่โปรไฟล์ดีการเงินดีการศึกษาดีอะไรที่ดีๆนะคะ ที่เขาอยากเก็บคุณไว้ หรืออยากย้อนกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะ อ่า The World นะคะ บางคนคุยกับต่างชาติคนแดนไกลเขาคิดว่าไม่มีใครให้เขาเข้าใจเขาได้ดีเท่าคุณแล้วนะคะ Justice นะคะ กลับมาคราวนี้หรือใครที่ห่างไปจะกลับมาชัดเจนนะคุณ กลับมาเลือกคุณนะคะ ถ้าเป็นครอบเป็นครัวกัน คุณเห็นไพ่ไหมคะ คู่กันแล้วเขาคิดว่าคุณน่ะเป็นคู่ของเขา เป็นคนที่ใช่ เป็นคนที่จักรวาลส่งมานะคะ ถ้าคุณคบใครอยู่ห่างเหินไปย้อนกลับเข้ามาคราวนี้เขาคิดว่าคุณนี่แหละ คือคนที่ใช่นะคะ ที่เขาจะต้อง มีคุณไว้นะคะ อยากอยู่กับคุณ อยากสร้างอนาคตร่วมกับคุณ พูดคุยกันเรื่องอนาคต อันนี้ก็ได้ด้วยนะคะ คนโสดก็เช่นกันนะคะ อยู่ในหมวดนี้ แต่ถ้าเป็นคนมีคู่หมอว่าเขาก็อยากอยากนะคะ กลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณ กลับมาง้อคุณ กลับมาขอโอกาสจากคุณนะคะ ไพ่พวกนี้ขึ้นมาดีด้วย หกไม้เท้า กลับมาคราวนี้เขาอยากกลับมาเอาชนะใจคุณนะคะ มันเป็นไพ่ใต้สำหรับคุณเห็นไหมคะ อันเดียวกันนะคะ เพราะว่า ค่ะ ถ้าคู่กันแล้วนะคะ ไม่แคล้วกันเนาะ เขาจะกลับมาเอาชนะใจคุณ คนที่ห่างเหินไป มีโอกาสย้อนกลับมาเลือกคุณและเลือกความชัดเจน หรือคู่ไหนที่เคยห่างกันไปและมีบุญกุศลสัมพันธ์กันมาว่านะคะ เขาจะกลับมาเลือกคุณเช่นกันนะคะ อันนี้ความคิดของเขานะคะ กลับมาคราวนี้หมอว่าจะชัดเจนขึ้นนะคะ เรื่อง อันนี้ความคิดของของเขานะคะ เดี๋ยวหมอขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์บ้างนะคะ จะเป็นยังไงนะคะ ของคนธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูคุณมีโชคด้วยนะคะ ขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ ธาตุไฟนะคะ ได้แช่ได้ออด บางคนคุยกับชาวกรกฎลัคนากรกฎนะคะ บางคนคุยกับคนต่างชาติคนแดนไกลนะคะ ไพ่พวกนี้ขึ้นมา เห็นไหมคะ เหมือนแสงตะวันทานตะวันที่ขึ้นวันใหม่ของ รุ่งอรุณนะคะ ทุกอย่างที่ผ่านไป เวรกรรมอาจจะจบกันไป สิ่งใดที่คุณคิดว่าไม่ได้คืน ไม่ได้โอกาสห่างเหินไป มีโอกาสได้ย้อนกลับมาและปรับความเข้าใจกันนะคะ สองถ้วยนะคะ ควีนถือถ้วย คิงถือเหรียญนะคะ อ่า นะคะ ไพ่ออกมาคู่กันนะคะ สิบเหรียญ จัตติก เนี่ยค่ะ ไพ่ของหมอออกมาเองนะคะ สองไม้เท้า หนึ่งเหรียญนะคะ ไพ่ใต้สำรับ The Star คุณอาจจะคุยกับชาวกุมลัคนากุมนะคะ เพิ่มเติมเข้ามานะคะ ที่จริงหมอบอกธาตุไปหมดแล้วนะคะ ไม่ต้อง fix มากนะคะ คนโสดนะคะ หมออ่านไปหมออ่านให้รวดเดียวค่ะ คนโสดหรือความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนห่างๆเหินๆมีโอกาสกลับมาคราวนี้ชัดเจนขึ้นสำหรับหมวดอยู่คนโสด หรือความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ คุณจะได้เจอคู่ที่นะคะ จักรวาลหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพานะคะ คุณไม่หงอยเหงาเศร้าใจอีกแล้วนะคะ ตอนนี้คุณจะเจอรักนะคะที่มานะคะ ที่อธิษฐานขอพรนะคะ ไพ่ขึ้นมาตรงนี้นะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือความสัมพันธ์ เคยจบเคยห่างกันออกไปมีโอกาสได้กลับเข้ามา เพราะยังไงคุณคู่กันนะคะ กลับมามีความเติมเต็มซึ่งกันและกันนะคะ ย้อนกลับมาเริ่มต้นกันใหม่นะคะ เห็นไหมสองถ้วยหกถ้วยพวกนี้นะคะ กลับมาเลือกกันและกันนะคะ จะให้ความ balance จะมีอะไรที่ตกลงกันนะคะ สองไม้เท้าบางคนเจอความรักออนไลน์โลกออนไลน์เริ่มจากการเป็นเพื่อนนะคะ และจะมีความเข้าใจกันมากขึ้นนะคะ พวกนี้ไพ่ออกมาดีนะคะ ไพ่ของตรงนี้นะคะ โอเค ถ้าคู่กันแล้วหมอว่าไม่แคล้วกันแล้วค่ะ ไพ่ของคุณออกมาดีมาก ธาตุไฟมีโชคด้วยนะคะ ไพ่ตรงนี้นะคะ งั้นหมอขอดู นิดนึงดีกว่านะคะ เลขเด่นเลขมงคลธาตุไฟอะไรบ้างนะคะ วันที่สิบหกนี้นะคะ ถ้ามีโชคจริงเลขเด่นเลขมงคลอะไร เลขทะเบียนรถนะคะ ประการแรก อืม Temperance เก้านะคะ โอเค เด็กถือเหรียญนะคะ หมอเห็นตรงนี้เลขทะเบียนรถหรือเลขหนึ่ง นะคะ หรือหก หรือหนึ่ง หรือเก้านะคะ อืม คุณเอาไปจับไปตัดเอานะคะ อันนี้หมอแค่เป็นไกด์เฉยๆนะคะ หมอไม่ทราบ <laughs> ว่าเลขจะออกอะไรนะคะ ถ้าอย่างนั้นหมอก็คงรวยไปแล้ว งั้นหมอแนะนำสุดท้ายดีกว่านะคะ ไพ่แนะนำนะคะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ แน่นอนละค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านจะให้นะคะ มีคนเห็นไหม มาร้องขอโอกาสนะคะ มันอยู่ที่คุณแล้ว มิน มินอยากจะบอกงี้นะคะ ความรัก ถ้าเราทำผิดซ้ำๆซากๆ มันจะกลายเป็นนิสัย ไม่มีใครให้โอกาสเราได้เสมอหรอกนะคะ ถ้าคุณมีความรักที่ดีอยู่แล้วจงรักษาไว้นะคะ อืม ไม่มีใคร perfect ทุกคนหรอกค่ะ หมอว่าอย่างนั้นนะ แต่ถ้าคิดว่าเราเกื้อกูลซึ่งกันและกันนะคะ เอื้ออาทรกัน ความรักเป็นผู้ให้และได้รับพอๆกัน มันก็จะไปได้ถึงฝั่งฝันนะคะ หมั่นสร้างบุญด้วยกันนะคะ The Sun นะคะ มีคนมาง้อมาขอโอกาสจริงๆ แต่ถ้าคนโสดมีคนที่จะมามอบความรักนะคะ Judgment นะคะ ควีนถือไม้เท้าแน่นอนละค่ะ หมอพูดอย่างนี้ดีกว่านะคะ ความรักนี้นะคะ ถ้าคุณทำแต่สิ่งที่ดีๆ นะคะ ไม่ได้แปลว่าทำดีกับคนนั้นแล้วเขาต้องดีกับเรา เราอาจจะทำผิดที่ผิดเวลาผิดคนนะคะ แต่แนวโน้มความสัมพันธ์สมมุตินะคะ ว่าถ้าคุณจบกับใครไปแน่นอนล่ะ สิ่งดีๆจะมาตอบแทนคุณในรูปแบบที่ต่างกัน บางคนมีโชคลาภ บางคนมีโอกาสผู้หลักผู้ใหญ่ ให้เมตตาเรื่องงานนะคะ เปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงเรื่องงาน บางคนให้ความรักที่ดีกับคุณนะคะ ขอให้คุณมีความหวังมีพลังใจนะคะ ไนท์ถือถ้วยบางคนอาจจะมาง้อมาขอโอกาสจากคุณ แต่ที่อยู่ทีนี้มันอยู่ที่ว่าตัวคุณแล้วว่านะคะ ว่าคุณจะให้โอกาสเขาหรือความรักนี้มันมีบุญมีกรรมสัมพันธ์กันแค่ไหนนะคะ มันเชื่อมโยงแค่ไหน แต่ว่า ไพ่ตรงนี้แปลว่าหมดวิบากกรรม สิ่งใดที่เราคิดว่าเราไม่ได้คืน เราเอาเอามีโอกาสที่จะได้คืนก็ได้นะคะ ไพ่นี้หมอถึงบอกแบบนี้นะคะ ไพ่เดอะซันนะคะ คุณจะประสบความสำเร็จเนาะนะคะ ไพ่พวกนี้ขึ้นมาหมั่นสร้างกุศลผลบุญนะคะ จัดเมนแปลว่าไพ่ ไพ่กรรม กรรมไม่ได้แปลว่ากรรมไม่ดีกรรม เขาเรียกตามศัพท์คืออากัปกิริยาพฤติกรรม เราทำความดีแค่ไหนคะ สิ่งดีจะมาตอบแทนเราเห็นไหมคะ ไพ่พระนะคะ แน่นอนละนะคะ เป็นไปตามนั้นนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเหมือนไพ่หมอนะคะ ธาตุไฟค่ะ ขอให้คุณมีแต่สิ่งดีๆค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ